สำหรับใครนะคะที่ต้องทำงานจ้องหน้าจอนานๆ จนมีอาการตาล้าตาพร่าตามัวตาแห้ง หรือว่ามีอาการปวดเบ้าตามองไม่ชัดในเวลากลางคืน แวร์อยากให้ทุกคนที่มีอาการเหล่านี้นะคะ ได้ลองผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Dextra Wiirook Plus กระปุกนี้เลยค่ะ ด้วยสารสกัดที่เข้มข้นจากบิลเบอรี่ ดอกดาวเรือง ซีบัคธอร์น วิตามิน A E C ซิงค์ และก็โอเมก้า 7 นะคะ ที่เป็นอาหารที่ดวงตาของเราชอบมากๆ ได้ถูกอัดแน่นรวมอยู่ในขวดนี้แล้ว ซึ่งสารสกัดเหล่านี้นะคะ จะมาช่วยลดอาการตาพร่าตามัว อาการตาแห้ง บำรุงและก็ป้องกันความเสื่อมของจอประสาทตา ช่วยลดอาการเมื่อยล้าของดวงตา เพิ่มความแข็งแรงให้กับดวงตาของเรา และก็ยังช่วยปกป้องอนุมูลอิสระนะคะ ที่จะไปทำลายดวงตาของเราอีกด้วยค่ะ แค่เพียงทานวันละ 1 แคปซูลก่อนนอนทุกวันอย่างต่อเนื่องเท่านั้นค่ะ และตอนนี้นะคะทางแบรนด์นะคะเขามีกิจกรรมค่ะมาให้เพื่อนๆนะคะ ได้ลุ้นรางวัล 5,000 บาทค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะอัดคลิปวิดีโอหรือว่าทำคอนเทนต์นะคะ โดยใช้รูปรายละเอียดนะคะ หรือจะพูดถึง brand ambassador ก็ได้นะคะ ซึ่งสามารถดูได้จากเพจแล้วก็ TikTok ของแบรนด์ค่ะ พร้อมทั้งติดแฮชแท็กนี้นะคะ วิดีโอของใครนะคะที่มียอดไลค์สูงสุดนะคะ รับไปเลยค่ะ 5,000 บาทค่ะ อย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ และต้องบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมนี้นะคะ เฉพาะใน TikTok เท่านั้นนะคะ